ตอนนี้เนี่ย ประเทศชาติไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า ตัวเลือกที่ดีที่สุด กับประเทศชาติณตอนนี้คือคุณเศรษฐาที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ถ้าไม่ได้เราก็คือทำงานร่วมกันในการ ในการที่จะช่วยประเทศชาตินะคะแต่ว่าคือถ้าต้องเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยถ้าต้องเลือกจากเราเรามองว่าเป็นคุณเศรษฐา ค่ะแต่ว่าถ้ายังไม่ก็คือ ไม่
กรณีคุณเศรษฐาเนี่ยฮะคิดว่าจะสามารถเคลียร์กับสสที่คนไม่ยอมรับตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าอิงเองก็สนับสนุนอยู่เต็มที่ นะคะไม่ว่าจะทำงานทำอะไรเนี่ยช่วยกันแล้วก็หลายๆอย่างที่ที่คิดเนี่ยอิงก็ต้องมองมองตัวเองด้วยนะคะว่าเราเนี่ยพร้อมแค่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเฮ้ยถึงเวลาต้องลุยเนี่ยและอิงมีทีมที่ดีแน่นอนต้องลุยแต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นไปได้อิงเองก็ยังมองว่าคุณเศรษฐาเป็นคนที่จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ทันท่วงทีนะคะ